พาผัดไส้ขนมเทียนแก้วนะคะ สามเกลอค่ะ พริกไทยดำ รากผักชี กระเทียม จำนวนหนึ่ง ชอบกินฉุนใส่เยอะๆ ไม่ชอบฉุน ไม่ชอบกินแรงก็ใส่น้อยหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณไม่ต้องให้มันนะคะ สุกหอมดีแล้วใส่ถั่วเขียวที่เราโม่ไว้นะคะ ถั่วเขียวแช่น้ำสามชั่วโมงนึ่งสุกแล้วปั่นให้ละเอียด จะได้ประมาณนี้ จะได้แบบนี้นะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือป่นค่ะ ชิมรสตามที่เราชอบ ชอบใจละ รสชาติอร่อยละ ใส่หอมเจียว หอมเจียวนะคะ ลงไป ได้ประมาณนี้แล้วกระจายเขาออก กระจายออก อย่าเพิ่งตักขึ้นมา ปล่อยให้ไว้ไว้อยู่ในเตาอย่างนี้ค่ะ ความร้อนจะทำให้เขาแห้ง แล้วเราก็จะปั้นได้ง่าย อร่อยด้วย กระจายออก แผ่ออก แผ่ออกจากกระทะอย่างนี้ ไส้ขนมเทียนแก้ว หอมเจียวใส่เยอะอร่อยมาก ตัวแป้งของขนมเทียนแก้วใบเตยนะคะ แป้งมันหนึ่งร้อยหกสิบกรัมค่ะ แป้งถั่วหกสิบกรัม น้ำตาลทรายเจ็ดสิบกรัม ชอบหวานเพิ่มเอานะ เกลือป่น สองจุดห้า กรัม น้ำใบเตย สองร้อยห้าสิบ ก็ได้ สองร้อยสี่สิบ ก็ได้ วันนี้ตวงมาที่ สองร้อยสี่สิบ แต่ก็มีสำรองไว้หน่อย ชอบหวานปรับเอาค่ะ แป้งมันร้อยหกสิบแป้งถั่วหกสิบ น้ำตาลเจ็ดสิบ เกลือ สองจุดห้า กรัม น้ำใบเตยนะคะสองร้อยห้าสิบก็ได้สองร้อยสี่สิบก็ได้ ส่วนตัวนี้เราสำรองไว้ในขณะที่เราผัดเราอาจจะไม่ชอบใจในรสชาติเรามีปรับได้นะคะเติมได้อาจจะหวานไปเราก็ปรับได้แข็งไปนิ่มไป น้ำมันอะไรก็ได้นะคะน้ำมันพืชน้ำมันถั่วของเราใช้น้ำมันหมู ไฟอย่าแรงมากนะคะ ไฟกระเดียดมาทางอ่อนหมั่นกวนหมั่นคน ได้แล้วค่ะปิดไฟเลย แป้งขนมเทียนแก้วใบเตย ตัวรองข้างในนะคะ เราก็ใบตองไม่ค่อยเก่งนะใครเก่งใบตองก็ทำใบตองสวยๆนะคะเราแค่พอห่อได้ อันนี้อันนี้ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวเวลาเราห่อเราก็ จะต้องเอาตัวนี้ ตัวในเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ต้องเอาฝั่งนี้สินะ เอาตัวในไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็พับ แล้วก็ห่อ ทำเป็นหลุมตรงกลางนี่ค่ะ แป้งไม่ต้องไปปั้นขึ้นรูปทำเป็นหลุมตรงกลางให้บางเอาปลายนิ้วกดๆลงไป กดรู้สึกว่าตรงนี้บอมแล้วเอาไส้ใส่แล้วก็ดึงแป้งเข้ามาหากัน ด้านบนหนาก็เอาออกหน่อยก็ได้ แค่นี้แหละได้ละ เนื้อจะแห้งๆค่ะ ไม่มันนะเราพาผัดแบบไม่มัน ลองไปทำชิมนะคะอร่อย เหนียวนุ่มเคี้ยวแล้วจะหนึบๆหน่อยเพราะว่ามีแป้งถั่วนะคะใส่แป้งถั่วหน่อยจะหนึบๆอร่อย อร่อยมากหวานพอดีค่ะถ้าชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลเอาค่ะ เช้านี้ก็เป็นขนมเทียนแก้วกับกาแฟดำ เทียนแก้วของของเมื่อวานที่ทำน่ะนะคะ แกะชิมดูสิว่าเช้านี้เป็นยังไง แต่เนื้อแป้งตัวนี้จะนุ่มๆกรุบๆค่ะ เหนียวนุ่มกรุบกรอบดีอร่อย ลองไปทำชิมดูค่ะ เทียนแก้วใบเตย ข้ามคืนก็ไม่แข็ง ไม่แข็งค่ะ นุ่มๆ นุ่มๆค่ะ อร่อย ลองไปทำชิมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ